ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมกลับกันมาในรายการแหลงข่าวรอบเกาะ ideatv แปดช่วงสุดท้ายของรายการที่จะคุยกับผู้นำช่วงนี้ต้องขอบคุณครับผู้สนับสนุนรายการให้โอกาสกับทีมงานกับสังคมกับพี่น้องประชาชนด้วยดีเสมอมาก็คือร้านบานจานดาวเทียมท่านต้องการจะติดตั้งจานดาวเทียมเพื่อที่จะดูข่าวความเคลื่อนไหวหรือว่าการแสดงต่างๆละครต่างๆทั่วโลกเลยนะครับท่านสามารถที่จะไปปรึกษาได้หรือจะเป็นจานดาวเทียม แบบไหนก็แล้วแต่มีมากมายให้ท่านได้เลือกกล้องดิจิตอลด้วยเพื่อการชมทีวีของท่านชมข่าวชมละครของท่านยังมีคุณภาพปรึกษาได้กับร้านบานจานดาวเทียมอยู่ที่ถนนศักดิเดชซอยหนึ่งครับ ทางไปสารพัดฉางตรงนั้นแหละท่านติดต่อที่คุณนามนะครับคุณนามติดต่อที่ศูนย์ เจ็ด หก สอง สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้าครับกับร้านบานจานดาวเทียม ทีนี้มาถึงช่วงที่จะได้คุยกัน กับผู้นำ ที่จะมาคุยกันในรายการแหลงข่าวรอบเกาะช่วงสุดท้ายของรายการสำหรับวันนี้ ก็คือคุณชัยยศปัญญาไวยอดีตฐานสวภูเก็ต คนล่าสุดและก็ปัจจุบันนี้เป็นประธานสภาทนายความและเป็นทนายอยู่ด้วย หรือว่าทนายตุยจะเราเรียกกันหรือว่าคนมันยังอยู่ว่าโกตุยพี่ตุยน้องตุยก็ได้กันแล้วแต่ตอนนี้อยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เอ่อวันนี้เรื่องที่คุยกันจริงๆแล้วก็มีสาเหตุหนึ่งก็คือตอนนี้ วันก่อนที่ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา เขามีการ สร้างพระหรือว่าส่งพระกันในประเพณีถือศีลกินผักเดียชายของพี่น้องชาวภูเก็ตแต่บังเอิญ มันมีกลุ่มวัยรุ่นกับผ่าปืนมายิงกันเอ็นเตตำรวจจับได้ก็มีปืนกันไล่บอกปืนปากกามั่งปืนสามแปดบาง อันนั้นเรื่องนึงพอแหลกแต่ว่าก็มีเฟซแล้วกรณีไม่รู้ว่าขับปาดหน้ากันหรือไม่ก็ไม่รู้แต่บังเอิญคุณจะเป็นคู่กรณีเนี้ยหน้ารถเขามีกรองกรองจับภาพไว้ได้ วัยรุ่นสองคนนะครับเป็นว่ายังเป็นนักศึกษาในระดับปวชอยู่เลยแล้วก็คนขับก็เป็นลูกจ้างอะไรแบบนี้ของหน่วยงานไหนก็ไม่รู้ทีนี้ก็ที่ถนนจะเริ่มประเกียรติถนนบายพาสนี่นะครับ ก็มีการชักปืนมาไกลๆมามาชี้ไปที่คนขับรถรถคันหลังรถยนต์ อันเนี้ยมันก็มีการพูดถึงกันขึ้นเฟซกันมากมายว่า เมืองเมื่อกับเมืองภูเก็ตเราเนี้ย อยู่ยากแหละป่านนี้ปืนก็มาก ปัญหาก็มากแล้วก็ ถ้าแรกภาษาแบบบานๆก็คือ เมื่อกับอยู่แล้วมันไม่ปลอดภัยแบบนั้นเลย ก็นี่ปนีเนี่ยครับในประเด็นแรกก็อยากเรียนถามท่านในฐานะที่เป็นประธานสภาทนายความและเป็นอดีตสวด้วย เรื่องของข้อกฎหมายในการที่จะควบคุมอาวุธปืนทุกชนิดเนี่ย มันมีมันมีมันมีหลักของมันเป็นเพื่อครับ
ครับเอ่อสำหรับการครอบครองอาวุธปืน
ครับ
หรือว่าการมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองที่ว่าเนี่ยนะฮะโดยหลักเนี่ยกฎหมายเขาก็บังคับไว้ชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ อืม
ในปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่า ใน บ้านเมืองเราเนี่ยในการหาอาวุธปืนเนี่ยหากันง่ายๆเหลือเกิน
อืม อืม
ไม่รู้ว่าแหล่งที่มาหรือการผลิตนี่มันมาจากไหนนะฮะ
ครับ
เอ่อ ถามว่าตามกฎหมายบ้านเมืองที่บังคับใช้ปัจจุบันนี้
อืม
เข้มข้นไหม เท่าที่ผมได้สัมผัสกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ก็ได้มีการ มีมาตรการในการ ตรวจคนในการป้องกันและปราบปรามอย่างเข้มข้น
ครับ ครับ
ผมถามสถิติจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
อืม
ในแต่ละเดือนที่มีการจับกุม ผู้ต้องหาหรือที่กระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนเนี้ยปรากฏว่าแต่ละเดือนเนี้ยบางเดือนมีเป็นรอย
ครับ โอ้
โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ รายต่อเดือน
ครับ
ซึ่งก็ไม่ลดละในการป้องกันและปราบปราม
อืม
แต่ก็ยังมีเล็ดลอดอยู่ให้เห็นอยู่
อืม
ซึ่ง เจ้าหน้าที่ก็ ที่ผมได้สอบถามดูนะฮะ
อืมอืม
ทางผู้ที่มีอำนาจทางไล่เนี่ยท่านก็บอกว่าปัจจุบันเนี้ยทางผู้บังคับบัญชาก็ได้กำชับกำชาในเรื่องของพรบอาวุธปืนเพราะว่าเป็นเรื่องที่
ครับ
ทำให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตหรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาบ้านเราเนี้ย
ครับ ครับ
มีความรู้สึกไม่ปลอดภัย
อืม
ในชีวิตทางชีวิตทรัพย์สินหรือว่าในการไปไหนมาไหนเพราะฉะนั้นจะต้องโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตเป็นพิเศษในเรื่องของความปลอดภัยนะครับยัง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 นี้อยู่
ครับ ครับ อืม จริงๆแล้วสมมตินะ สมมติว่าบางคนบอกว่าเอ้าแล้วปืนเรามีอนุญาตนะ ปืนเรามีอนุญาตในการครอบครอง ซึ่งเราอี บางทีต้องพาติดตัวบางเพื่อบางที เจอคนลายคนไรปะเนี่ยมันมันไม่ถึงมันเปลือ
คือตามกฎหมายเลยนะครับเกี่ยวกับการ มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองก็ดีในการพกพาอาวุธปืนก็ดีเนี้ยจะต้องขออนุญาต
อืม
โดยเฉพาะเยาวชนนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ขอได้คนที่จะขอได้ต้องมีคุณสมบัติหลายๆอย่างเช่น
ครับ อืม
ต้องบรรลุนิติภาวะต้องไม่ต้องเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อยไม่เคยกระทำความผิดไม่เคยมีประวัติอะไรต่างๆพวกนี้จึงจะมีการขออนุญาต
อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ
ครอบครองอาวุธปืนได้ส่วนการพกพาอาวุธปืนนี้จะต้องขออนุญาตจะนายอำเภอหรือผู้ว่าราชการ
อืม อืม
ในเป็นกรณีกรณีกรณีไปสำหรับผู้ที่ มีคุณสมบัติเช่นหรือว่ามีความจำเป็นในการพกพา
อืม
คนที่พกพาได้โดยทั่วตรงตามกฎหมายก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าผู้ช่วยต่างๆพวกนี้นะฮะเป็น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 เรื่องเรื่องซึ่งกฎหมายกำหนดไว้อยู่แล้ว
อืม ครับ อืม อืม
ปัจจุบันนี้ปรากฏว่าเราจะเห็นว่าเออไล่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 คนนี้
ครับ
มีการพกพาอาวุธปืนถ้าว่าผิดไหมผิด
ผิดครับ
แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเอง
อืม
นอกเหนือจากการปฏิบัติหน้าที่เวลาพกไปในสถานประกอบการหรืออะไรต่างๆพวกนี้ยังยังผิดกฎหมายเลยโดยซ้ำไป้นะฮะไม่มีไม่มีอำนาจนะครับ
อืมอืม โอ โอ้ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น ต้องต้องไม่ว่าปืนมีหรือไม่มี
อืม
ไม่มีสิทธิ์ที่จะพกพาอาวุธนอกจากได้ใบอนุญาตซึ่ง
อืม
ภาษาทั่วไปเขาเรียกปสิบสอง
อ๋อ
นะฮะ ต้อง
อนุญาตพกปืนนะนะ
ครับใบอนุญาตพก
อ๋อแสดงว่าอนุญาตมีปืนไว้ในครอบครองกับอนุญาตพกปืนนี่คนละใบกัน
คนละคนละใบกัน
อ๋อ
ใบอนุญาตพกปืนใบอนุญาตซื้อเขาเรียกปสาม
อ่า
ใบอนุญาตครอบครองเขาเรียกปสี่
อ่า
ใบอนุญาตพกพาเขาเรียกปสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นปสิบสองได้ยากมากได้ยากมาก
อ่า อืมก็ไม่ค่อยให้นะก็ไม่ครับ
ไม่ค่อยให้ครับไม่ค่อยให้แต่ถ้าให้ก็เช่นบุคคลสำคัญหรือว่าคนที่ต้องเอ่อเป็นเป็นกรณีกรณีพิเศษจริงๆนะครับจึงจะให้ครับเป็นบุคคลพิเศษจริงๆ
ครับ อืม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  จริงแท้ไม่ทราบในฐานะที่เป็นนักกฎหมายแล้วก็เป็นเอ่อ ผู้ที่รู้เรื่องกฎหมาย เขามีการพูดกันว่าแม้กระทั่งมีใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนแล้วเนี่ย นั่นไม่ได้หมายถึงว่าจะไปพกแบบโจงแจงได้นะอันนั้นนึงแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
สอง เอ่อในที่สาธารณะนี่ก็พกไปไม่ได้
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับจริงๆมีข้อกำหนดหลายอย่างนะฮะจริงๆวัตถุประสงค์ของการของกฎหมายเนี่ยที่ตราขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ประชาชนหรือว่าเพื่อเพื่อปกป้องประชาชนส่วนใหญ่มากว่าที่จะมาเพราะว่าปืนเนี่ยคนพกไปเนี่ยก็คือเป็นการป้องกันส่วนตัวไม่แต่ว่าทำอันตรายคนส่วนใหญ่ได้เพราะฉะนั้นการที่ออกใบอนุญาตหรืออะไรได้เนี่ยมันจะต้องมีข้อกำหนด
ครับ เออเออ เออ ครับ
หลายๆอย่างที่ป้องกันไม่ให้ประชาชนเขาได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ครับ โอ้
นะครับ
นี่นี่ก็คือจริงๆแล้วนะบางคนบอกปัดปัด คือเคยมีนะแต่กรณีแบบนี้คือเขาบอกก็ไม่อนุญาตพกอะแต่ปืนพกไม่ได้แต่ว่าคุณไปพกในห้างเออก็เรียกอะไรถ่ายสร้างปืนเดี๋ยวตุ้งอยู่ปะเนี่ยมันมันพนันไม่ได้ใช่ไหม
บ้าน บ้านเราก็อย่าจั่วนะไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
อ่าจั่วไม่ได้นะ แต่ว่าโทษแรงด้วยใช่ไหมโทษแรงด้วยใช่ไหม
ขับแรงครับโทษโทษร้ายแรงครับพกเอ่อพกพาอาวุธปืนปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่ายิงเป็นปืนเถื่อนนี้อัตราอัตราโทษถึงสิบปีนะครับ
โทษแรง อ่า อ่าอ่าครับ
ถ้าปืนมีใบอนุญาตอัตราโทษเอ่อไม่เกินห้าปีพกพานะฮะแต่ถ้าปืนไม่มีใบอนุญาตนี่ยิงยิงยิงนักเข้าไปเยอะยิงถ้าพาเข้าไปในสถานบันเทิงหรือประกอบการเนี่ยยิงนักเข้าไปเยอะครับปัจจุบันนี้นักครับไม่ได้ครับ
อืม อืม นักก็ไปเลย อ่า โอ้ไม่ได้เลยนะ ครับซึ่งกรณีที่ว่าสเอ่อสมมติว่าเนี่ยมันกรณีมันแต่เดียวที่ว่าผมได้ได้เกริ่นเอาไว้ ว่ากรณีเกิดเหตุที่เมื่อวานเนี่ยที่มันมีวัยรุ่นสองคนเนี่ยคนหนังสอนทายเนี่ยไม่รู้มันเกิดเอะอะไรแหละไม่รู้ว่ารถรถยนต์ปาดหน้ามันมันเพื่อไม่รู้แหละแต่ตอนหลังนี่มันก็เอ่อขับแซงขึ้นไปแล้วมันก็ชักปืนมาแล้วก็เอาปืนจี้ไปทางคนขับรถดังล่างมันนะอาจจะเป็นรถยนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่นั้นมันก็มีกล้องจับไว้ กรณีปนันเนี่ยมันเข้าค่ายในในโทษความผิดเนี่ยคืออะไรเช่นว่าพยายามฆ่าหรือว่ากรรโชกให้กลัวอะไรแบบไหนอะไรแบบ
คือก่อนเข้ารายการตะกี้นะฮะผมก็ได้
ครับ
ไปสอบถามไปยัง พันตำรวจตรีสมศักดิ์ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดในการจับกุมนะครับ
ครับครับ ครับ
ก็เรียนถามท่านว่าได้แจ้งความดำเนินคดีในข้อห้าอะไรบ้าง
อืม
เท่าที่รู้เนี่ยก็มีข้อห้า มีอาวุธปืน
อืม
ไม่มีไม่ได้รับอนุญาตไว้ในครอบครอง
อืม
หนึ่งข้อห้าข้อห้าที่สองก็คือพกพา
ครับ
ข้อห้าที่สามก็คือข่มขู่
อืม
ก็เลยถามว่าสาเหตุที่เกิดเรื่องนี้เกิดจากอะไรอ่ะเขาคือ ผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้ให้การรับทราบภาพนะฮะในเบื้องต้นนี้ก็ให้การรับทราบภาพว่าปืนที่และก็มีของกลางด้วย
อ่า ครับ ครับ อืม
ปืนที่พกพาไปเนี้ย เป็นปืนไทยประดิษฐ์
อ่า
ปืนเขาเรียกหักหักคอยเถงบ้านเรา
อะก็อะคอยเถงอะคอยเถง
หักคอยเถง
บางแห่งก็เรียกคอนจากควายอะไรนะ
อ่าคอนกากควายบ้างหักคอยเถงบ้างเป็นปืนไทยประดิษฐ์
ครับอ่าครับ ครับ
เอ่อ ส่วนแต่แต่เขาได้ให้การว่าปืนกระบอกนั้นเนี้ยไม่ได้บรรจุลูกกระสุนแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องสอบถามหาความจริงกันต่อไปถามว่าประเด็น
อ่า อ่า อ่า
ที่เกิดเหตุนี่เกิดจากอะไรเด็กก็บอกว่าเขาขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วก็ไปเบียดกับรถตู้รู้สึกว่าจะเป็นรถตู้แหละ
อ่า
ไปเบียดกันแล้วก็ เขาบอกว่าเขาได้ขอโทษรถตู้แต่เขาสังเกตรถตู้ทำป้างงุบงิบงุบงิบเขาเข้าใจว่าไปการด่าเขา
อืม <laughs> คือคือคิดเอาเอง <laughs> เออเออ
คิดเอาเองมโนเอาเอง ว่าว่าด่าเขาแล้วก็ก็เลยฉกปืนมาลักษณะเป็นการข่มขู่ไอ้นั่นคือคำให้การของเด็กนะฮะแล้วก็ผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้รู้สึกจะเป็นเยาวชนอายุไม่เกินสิบแปดปี
เออ อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
เท่าที่เท่าที่ทราบจากจากจาก
ครับ
ผู้จับกุมนะฮะพนักงานผู้จับกุมก็ทราบมาตามนั้นแต่ว่าก็ต้องมีก็มีการตั้งประเด็นไปว่าเอ๊ะแล้วดูได้ผือว่าปืนไม่มีอาวุธเอออาวุธปืนที่หวานนี่ไม่มีกระสุน
ครับ เออ เออเออ
รู้ได้ผือว่าเขาไม่ยิงเลยมันไม่อาจจะไม่ถูกก็ได้อาจจะเป็นพยายามถึงขนาดพยายามฆ่าก็ได้ถ้าเอาปืนมาส่งแล้วก็ถ้าเหนี่ยวไกปืนแล้วปุ๊บนี่แหละปืนอาจจะไม่ถูกขึ้นมาเนี้ย
เออเออ ครับ อืมอืม อืม
มันจะเข้าพยายามฆ่าแต่ถ้าเอามาเจตนาก็คือแค่แค่ถ้าปืนย่างแกเขาพูดจริงเนี้ยมันก็แค่ข่มขู่ก็เป็นเพียงแล้วโทษโทษไม่ร้ายแรงนะฮะแต่ว่าโทษร้ายแรงก็คือมีอาวุธปืนไม่
อืม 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 อืมอืม
ไม่ได้รับอนุญาตไว้ในครอบครองครับปืนเถื่อนก็อัตราโทษถึงสิบปีครับ
ปืนเทือนปืนเทือน โอ้ยนั่งนะ
อัตราโทษแพงครับ
เอ่อกรณีแบบนี้นี่เคยเคยมีคดีไหมว่าเจ้าก็เป็นเด็กแต่มันแต่ว่าเป็นเยาวชนที่ไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยถ้าเกิดโทษแบบนี้เนี่ยเอาละเอาคือตอนนี้คือพิษแล้วแหละเมียมีอาวุธปืนที่ไม่มีใบอนุญาตเนี่ยแล้วก็พกพาก็ไม่มีใบอนุญาตเนี่ยแถมข่มขู่ก็แล้ว อ่าโทษเนี่ยถ้าเกิดว่าโทษจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้จำไหม
คือวันนี้ครับเด็กเนี่ยมัน เยาวชนเนี่ย เขามองว่าการกระทำของเยาวชนเนี่ย ทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการทำไปด้วย
อืม
ความเป็น
คือกระนองนะ
ความความเป็นคึกคะนองความเป็นเด็กยังไม่มีประสบการณ์อะไรต่างๆพวกนี้
อ่า ครับอืม
เพราะฉะนั้นโทษในทางอาญาเราต้องแยกเป็นสองส่วนก่อนส่วนที่หนึ่งก็คือข้อเท็จจริงในคดี
อืม อืม
ข้อจริงในคดีนี้ถ้าฟังว่าผิดจริงๆเขาก็จะมีโทษตามที่ผมบอกไว้แล้วเนี่ยโทษสูงสุดก็ไม่เกินสิบปี
อืม ครับ
แต่ในทางกฎหมายสำหรับเยาวชนเนี้ยเมื่อได้กำหนดโทษแล้วเนี้ยเขาจะเปลี่ยนโทษ โทษที่ลงเนี้ยมาเข้าใจว่าใช้คำว่าวิธีการสำหรับเด็ก
อืม อืม
ก็คือส่วนใหญ่ก็จะพาพาไป อยู่ในสถานพินิจ
สถานพินิจอ่า
ก็เพื่อเพื่อที่จะอบรมว่าให้เป็นเด็กดีต่อไปจะได้ไม่กระทำความผิดอีก
ครับ อืมอืม
แล้วก็หรือไม่ศาลก็อาจจะ ดูว่าถ้าเด็กคนนี้เนี่ย พ่อแม่ผู้ปกครองเขามีฐานะ
ครับ
มีกำลังที่จะ ส่งเสียเลี้ยงดูหรือว่าน่าจะดูแลได้ดีกว่า สถานพินิจ
อืม
เขาก็จะไม่ไม่ไม่กักขัง หญิงถ้าเด็กคนนี้ยังไม่เคยมีประวัติกระทำความผิดซึ่ง
อืม
เขา เขาเขา ทางสถานพินิจเนี่ยเขาก็จะเขาจะดูด้วยนะฮะว่าการใช้วิธีการสอบเด็กเนี่ยเผื่อคุ้มครองเด็กเผื่อเอ่อ
อืม อืม
ให้เด็กเนี่ย ไปอยู่ไม่มีประวัติการกระทำความผิดหรือว่าใน
อืม อืมอืม
แบบนี้ครับเพราะฉะนั้นโทษที่จะลงเนี้ยไม่ถึงขนาดจำคุกนะฮะกับเด็กไม่
โอ้เขาขาขาเขาก็ได้เจตนาด้วยนะ
เขาเขาก็เลยพฤติการในคดีก่อนว่าอย่างบางคนนี่พฤติการมันจะไปฆ่าไปปล้นอันนี้มันพฤติการมันผู้ใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นการกำหนดโทษเนี่ยมันก็ต้องต้องเข้มข้นยิ่งขึ้นขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ต้องเลเป็นกรณีกรณีไป
อืม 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 อืมอืม ครับ
ในส่วนของผมเองนะฮะผมก็ได้คุยคุยกับทางทาง หลายๆฐานที่เข้าได้มาสอบถามนะฮะ
ครับ อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเด็กถ้ามีพฤติการแบบนี้เรารู้ได้ผือถ้าเขาทำไม่ว่าเด็กไม่ว่าไว้จะยิงขึ้นมาเนี่ยตายทางตายทางเพ
ครับ ครับ มันตายจริงนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าจริงๆเราอย่าไปตีคลุมว่าเด็กคนนั้นอาจจะไม่ดีมันอาจจะ เป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบโมโหจริงก็ได้เรามองในในแง่ดีไว้ก่อนในมุมบวกไว้นิดนึงก่อน
อืม มองมอง อ่าส่งมุมมา
แต่ว่าในขณะเดียวกัน ในฐานะที่เป็นพ่อแม่หรือผู้ปกครอง
อืม
ก็ต้องให้การดูแลดูแลรู้ให้เป็นพิเศษนิดนึงให้ให้กำชับเข้มงวดนิดนึง
ครับ อืม
ครูบาอาจารย์ในโรงเรียนก็เช่นเดียวกัน
ครับ
อย่างน้อยก็ต้องให้คำ ปรึกษาหารือหรือว่าต้องมีการสอดส่องดูแลแล้วก็อบรมสั่งสอน
ครับ
แล้วก็พยายาม พูดหรือว่าให้ทุกๆวันให้เด็ก
อืม
ให้เด็ก เหมือนเหมือนสมัยผมสมัยก่อนไม่กล้านะครับสมัยผมที่ผมก็จบจบจบอาชีวะมาเหมือนกัน
ครับอืม อืม
จบระดับปวชของอาจจะเทคนิคภูเก็ตมาเหมือนกัน
ครับอืมอืม
แต่ว่าสังเกตว่าสมัยนั้นเด็กถ้ามีปัญหาเต็มที่ก็แค่ชกต่อยกัน
อืม
มือเปล่านักเลง
อืม
มือตัวต่อตัว
ลูกผู้ชายล่ะ
ลูกผู้ชายแต่ปัจจุบันนี้ก็มีอาวุธมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมันอาจจะ เอ่อ เป็นการพัฒนาของสังคมซึ่งมันไปรวดเร็วทางโลกโซเชียลทางอะไรต่างๆพวกนี้
อืมอืม ครับ ครับ
ก็ทำให้เกิดเหตุนี้ขึ้นมานะครับก็เลยในส่วนตัวของผมนะฮะก็ฟ้า
อืม
เป็นพิเศษก็คือสำหรับก็คือผู้ปกครองแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับ
อืม อืมอืมต้องดูแลกันนะ
ต้องดูแล
โดยเฉพาะครอบครัวนะพ่อแม่นี่สำคัญ
สำคัญครับต้องต้องให้ความอบอุ่นต้องต้องอบรมสั่งสอนอย่างอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิมเข้มข้นกว่าเดิม
ครับครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับอันนี้คือกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือวันสงกรานต์ตอนนี้คือเขาจับได้แล้วแหละจับได้เป็น มันมีแกงซ่องซ่องแกงซ่องแกงหรือซ้ำแกงแล้วมามันหนัดกันแล้วว่าไม่จะหนัดคือมาเจอโดยบังเอิญแล้วก็มันมีเรื่องเก่ากันมาแล้วก็อาวุธที่เอาอัดเอามาชายยิงกันก็บังเอิญลูกชุ่นไปพลาดทุกเด็กอีกคนนึงตายอะไรแบบนี้บาดเจ็บก็มีตอนนี้ในกรณีแบบนี้โทษโทษมันเป็นปรือบาง
ไม่เจอ โทษโทษมันก็ คำว่ากระทำโดยพลาดเนี่ยมันก็มีข้อห้าก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนาอยู่ดีครับคือคือถ้าเจตนายิงพี่หน่วยแต่พลาดไปโดนคนข้างๆพี่หน่วย
อืม อืม ก็ยังเจตนาอยู่
ก็เหมือนกับว่าก็ยังเจตนาฆ่าเหมือนกันครับเจตนาเหมือนเหมือนกัน
โอ้ โอ้ โทษนักเหมือนกันเลยนะ
เหมือนกันครับ
แต่เล่นเล่นแน่จากเหนือข้าวเลยเดี๋ยวในในส่วนนี้อายุหมากันอายุยี่สิบสองปี
อายุอ่าบางก็ก็เท่าที่รู้เนี่ยเอ่อหลายคนก็อายุเกินจะเยาวชนแล้วนั้นต้องไปรับโทษเหมือนผู้ใหญ่
อ่า
อัตราโทษฆ่าคนตายก็ตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปอยู่แล้วครับ
โอ้นักกันนะ
ยิงถ้ามีไตร่ตรองไว้ก่อนนี่ยิงนักเข้าไปใหญ่
ครับครับ
ถ้า ฆ่าคนตายธรรมดามันก็อัตราโทษอย่างต่ำก็ยี่สิบปีขึ้น
อันนี้ก็ก็แสดงว่าทุกอะไรกระทงเหมือนกันเลยเรื่องของป่าปืนปืนไม่มีนะอ่า
ทั้ง พกพาอาวุธปืนมีครอบครองพกพา
อ่า
ฆ่าคนตายโดยเจตนา
อ่า
รู้สึกว่าจะมีพยายามฆ่าด้วยบางคนไม่ตายไม่ตายก็มีอยู่ใช่ไหม
อ่า เอาถือเป็นพยายามฆ่านะ
รู้สึกนั่นก็เป็นพยายามฆ่า
อ่า
ทางพยายามฆ่าทางฆ่าคนตายโดนหมดครับ
แล้ว ที่สำคัญก็คือที่สาธารณะวันสำคัญของ
เป็น
ของเอ่อ
นี่นี่นี่คือสิ่งสิ่งที่กลายเป็นว่าเอ่อผมว่า รู้สึกว่า เหตุการณ์แบบนี้มันไม่เคย
ไม่เคยเกิด
เคยผมจำได้ว่าเมื่อสมัยผมเด็กๆเคยเกิดมาครั้งนึงจำได้เคยเคยมีครั้งนึงหลังหลังจากนั้นก็ไม่เคยเกิดอีกเลย
ครับ อืม
เราสังเกตไหมเราไปเล่นลูกประทัดนี่เสียงลูกประทัดกับเสียงอาวุธปืนนี่มัน
อืม มันคล้ายๆกันอ่าฮะครับครับ
มันคล้ายๆกัน บางทีก็ต้อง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 เอ่อ ช่วยช่วยกันช่วยกันอนุรักษ์ประเพณี
ครับ ถ้าเป็นแนวแนวคิดของท่านเนี่ยถ้าเป็นแนวคิดของท่านนี่ท่านคิดว่าวิธีการในการป้องกันถึงแน่นอนแล้วมันมีคนมากครับช่วงประเพณีคนมากอะถึงมันมีกับกลุ่มวัยรุ่นมันกันตอนนี้มันมีหลายกลุ่มกันทันทีถ้าเป็นแนวคิดของท่านนี่เรามีที่วิธีการในการป้องกันบันเรือ เช่นว่าการตั้งด่านตรวจไหมซึ่งบอกว่าคือเราก็ต้องต้องคุมไว้ก่อนและอะไรแบบนี้ต้อง
คือ ในส่วนของการการการตั้งด่านตรวจอะไรเนี้ยเป็นการป้องกันปัจจุบันนี้เข้มข้นไหมเท่าที่ผมสังเกตก็เข้มข้นมากพอสมควรนะครับโอเคอาจจะต้องเพิ่มมาตรการให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น
อืมอืม ครับ อ่า
บังเอิญว่าปัจจุบันนี้ตำรวจเองเวลาตั้งด่านลอยเขาก็ไม่ให้ตั้งอาจแค่ต้องส่งไส้ไปถึงไปตรวจคนเนี่ยบางทีมันก็ไม่สามารถก็ทำทำได้ตามกฎหมาย
อืม อืมอืม
การตั้งด่าน เขาเรียกไม่ใช่ด่านลอยด่านปกติทั่วไปเนี่ยบางทีสื่อสารทางโทรศัพท์เนี่ยมันกันนี่กันได้ถ้าเกิดส่วนวัยรุ่นไปกันเป็นแก๊งมันเนี้ย
อืม อืม
คันไหนไม่มีไปก่อนพอเห็นปุ๊บก็โทรศัพท์บอกเฮ้ยมีตำรวจมันก็วนกลับบางทีการป้องกันในส่วนนี้มันถึงแม้จะเข้มข้นขนาดไหนแต่มันก็ไม่สามารถที่จะได้ได้ได้พ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าในส่วนของผมเองนะฮะก็ย่างโยนลงไปก็ต้องไปให้ความรู้ให้เด็กรู้จักคิดให้
ครับ
ให้ให้ความรู้ของผมเป็นผมเนี้ยเน้นเลยเน้นเรื่องครอบครัวเน้นเรื่องโรงเรียน
อืม อืม
แล้วก็เน้นเน้นเอ่อเกี่ยวกับจริยธรรมของเด็ก
อืมอืม
ให้ให้เด็กมีความรู้สึกนึกคิดให้สำนึกดีมายิ่งขึ้น
ครับครับ
ต้องปลูกฝังเรื่องนี้ โดยโดยเฉพาะในเรื่องของประเพณีเหมือนกันในเรื่องโดยเฉพาะประเพณีเนี้ยเราก็ทำให้เขาเห็นว่าเนี้ยประเพณีเป็นประเพณีดีๆงามนะระดับโลกแล้วนะ
ครับครับ ครับ
เราคนภูเก็ตถ้ามา ทำอะไรให้เสื่อมเสียกับประเพณีมันจะทำให้
อืม ใช่ เออ
คือยิงยิงกันตายในงานประเพณีเนี้ยถ้าว่าข้าวไม่ใช่เฉพาะในภูเก็ตนะมันก็จะไปทั่วโลกเหมือนกัน
อืม
เราต้องต้องต้องสร้างจิตสำนึกครับ
ไม่เหมือนกับว่าเราไปทำไปทำลายก็คนทางภูเก็ตเลยนะทำลายผาปลักของคน
สร้างจิตสำนึก ใช่ครับทำลายทำลายภูเก็ตทำลายการท่องเที่ยวของประเทศไทยทำลายหมด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างจิตสำนึกดีๆ
ครับ อืม
สร้างสำนึกรักบ้านเราให้มามามา
ไม่ทราบว่าท่านท่านมองว่ามันเป็นปัญหาไหมว่าไอ้โครงสร้างหรือว่าแนวทางการพัฒนาการศึกษาของไทยเราเนี่ย
มากขึ้น
เราเริ่มต้น ในเรื่องของการพยายามปลูกฝังเด็กในปัจจุบันนั้นนะที่คนมันมันสมัยฐานสมัยรุ่นพบในรุ่นฐานเนี่ยเราก็มองกันได้ว่าด้านหนึงก็จะเสริมสร้างก็จะเน้นเรื่องคุณธรรมควบคู่กับเน้นด้านวิชาการก็จะเน้นแต่ตอนนี้นี่มันจะเน้นในลักษณะก็ว่าคือต้องให้เด็กเรียนได้ดีแต่ถึงมันเกิดการแข่งขันผมเริ่มการแข่งขันทีนี้มันมันมันมีการแข่งขันหลายประเภทมากขึ้นนะทีนี้
ใช่ใช่ใช่ ถูก ใช่ครับคือตอนนี้กลายเป็นว่าเด็กเนี้ยเอ่อ แข่งขันกันเรียนแข่งขันกันเรียนเอ่อผมเนี่ยจะรู้ทราบผมก็หมอหมอทราบตอนนี้ผมก็ได้คุยตลอดเวลาเช้าๆขับรถไปส่งก็ได้คุย
อืม อ่าอ่า เออครับ
รู้เขาจะพูดแต่เรื่องว่าเออจะไปเรียนได้ต่อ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 
อืม
แต่เอ่อพอเราถามเรื่อง สมัยก่อนเราเรียนหน้าที่พลเมือง
อืม
หน้าหน้าที่ศีลธรรมจำได้ไหม
อ่าครับ
วิชาพวกนี้ค่อนข้างจะน้อยลงมา
อืม
ค่อนข้างจะน้อยลงมาเอ่อผมว่า ถ้าว่าไปเลยถ้ากระทรวงศึกษาธิการควรจะเน้น
อืม อืม
โดยเฉพาะทุกวันสมัยก่อนเอ่อเราคนเข้าแถวนี้เราจะมีเยอะแยะไปหมดมี
อืม ครับอืมอืมอืม
โน่นนี่นั่นแต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าจะลดน้อยลงไป
แต่จำได้สมัยก่อนทุกวันศุกร์เนี่ยมันจะต้องมีการประชุมนะประชุมใหญ่แล้วก็
ประชุมครับครับใช่ครับใช่ครับ
ครูใหญ่หรือว่าผู้อำนวยการจะต้องมานั่งคุยแล้วก็ให้มีการเขาเรียกอะไรมีลักษณะของกิจกรรมที่ดีๆ
คือให้มีความรู้สึกว่าเนี้ยแค่การไหว้การการการกตัญญูกตเวที
อ่า อ่า ครับ
การ ประพฤติตัวผือที่คือคือให้คนดีที่ ควรจะได้รับการยกย่องมากกว่ามากกว่า
อืมอืม
โดยไม่ใช่เฉพาะแค่เรียนเก่งแล้วได้รับการยกย่อง
อืมอืม ครับ
คนที่มีมารยาทดีคนมีความกตัญญูคนกทีทำตัวเป็นพลเมืองดีของสังคมนี้ก็ควรจะรับการยกย่องเทียบเท่ากับคนที่เรียนดีด้วย
ครับ อืม อืม อืม
ผมว่าน่าจะน่าจะเสริมสร้างในส่วนนี้ครับ
อืม แสดงว่าแนวแนวคิดของเอ่อท่าน ประธานสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตเนี่ยท่านชัยยศปัญญาไว้นี่คือมองว่า ในส่วนของครอบครัวกับส่วนหนึ่งแหละเพื่อนต้องต้องช่วยช่วยให้ความอบอุ่นให้ความรักกับลูกเพื่อที่จะให้ลูกออกไปในสังคม แล้วก็มีความอบอุ่นความรักไปมอบให้กับสังคมไม่ใช่ไปสร้างปัญหากับสังคม
ใช่ใช่
แต่ว่าอีกสถาบันหนึ่งคือสถาบันการศึกษานี่ทำอย่างไรว่าทำเอาละคุณนี้คุณนี้วางนโยบายอีตามกรอเมริกาหรือไม่ก็ไม่รู้แต่ว่า ในทิศทางของการบริหารการศึกษาเนี่ย สิ่งที่เราเราทิ้งไม่ได้ก็คือเรื่องของการที่จะบ่มเพาะเรื่องของหน้าที่ศีลธรรม
ศีลธรรมใช่ครับ
หรือแต่แรกภาษาปัจจุบันคือเรื่องคุณธรรมจริยธรรม
ใช่ครับใช่ครับ
ต้อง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 นุ่ยได้
ใช่ต้องต้องหมาครับต้องต้องต้องให้แย่ทั่วระหว่างเอ่อ
เออ
ความผิดกับความทุกข์เนี้ยเขาต้องแยกออกปัจจุบันเนี้ยไม่ใช่ว่า
อืมอืม อืม
คนทำผิด คนทำผิด
ครับ
แต่ไปประสบความสำเร็จ
อืม
แข่งขันกีฬาโกงเข้าหนาและต้องได้รับการยกย่อง
อืม
ว่าโอ้เก่งนะได้ทีนึง
มามา
ห้าวิธีการที่ชนะอะไรก็ได้แต่
ครับ อืม
ไม่ว่าวิธีการที่จะชนะนั้นจะผิดจริยธรรมแต่ได้รับการยกย่องพันนี้ผมไม่เห็นด้วย
อืม อ่าใช่
เพราะฉะนั้นผมอยากให้เขา มองว่า คุณไม่จำเป็นต้องไปมองถึงเป้าหมายไม่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่งแต่คุณเป็นคนดีของสังคม
ครับ ครับ อืม
คุณสามารถพัฒนาประเทศไทยได้
อืมอืม
ปัจจุบันนี้เมืองไทยเราก็รู้อยู่มันเกิดจาก
อืม
การเป้าหมาย ไปคำนึงถึงเป้าหมายมากกว่า ความ เขาเรียกนะเราลืมเราลืมเราลืมเขาเรียกลืม ลืมลืมความเป็นไทยลืมความ
อ่าอ่า
วัฒนธรรมดีๆของประเทศไทยไปนิดนึงน่าจะกลับมามาโยนกลับมาแล้วก็กลับไปช้าๆ
แบบ อะไรอะไรแบบอะไรกีฬากีฬาแพ้คนไม่แพ้อะไรแบบนี้นะครับอ่า
เออมัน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 เลยกลายเป็นว่ามันถูกถูกปลูกฝังมานาน
ครับ
มันพัฒนาเลยกลายเป็นเป็นเรื่องปกติแต่ผมไม่อยากให้ทุกคนมองว่าการการทำผิด
อืม
ผิดกฎหมายเนี้ยเป็นเรื่องผิดเป็นเรื่องปกติผมมองว่านั่นคือเป็นเรื่องผิดปกติที่ควรจะต้องได้รับการประณามมากกว่า
ใช่ แสดงว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เป็นตัวไป ไปนุ่นเป็นตัวไปส่งเสริมให้เกิดเยาวชนที่ที่คิดผิดพฤติกรรมผิดแต่เขาไม่ใช่ส่วนใหญ่นะเยาวชนส่วนใหญ่ก็ถือว่าบางทีครอบครัวเขาประคับประคองไว้ได้เขาเขาบ่มเพาะเขาดูแลไว้ได้แต่ก็มีส่วนหนึ่งนะที่อาจจะต้องใช้คำว่าบอบบางทางความคิดและจิตใจล่ะเลยกลายเป็นตกไปเป็นเครื่องมือของคน
คือ
สิ่งเหล่านี้
คือเด็กวัยรุ่นปัจจุบันนี้การที่ตัวเองได้มีปืน การได้ <coughs> แสดง เขาเรียกแสดงความเป็นลูกผู้ชายโดยการไปต่อยโดยการไปยิงนี่รู้สึกว่าได้รับการยอมรับของของกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นด้วยกันซึ่งเป็นความคิดที่ผิด
อืม อร่อย ไอ้นี่เพื่อนเรียกลูกผีกันแล้วนะโอ้
เออได้ลูกผีครับถ้าเกิดว่าแสดงตรงนั้นได้แสดงว่ามีผลงาน <laughs> ใหญ่ครับ ผลงาน
เอา อันนั้นคือก็ท่านผู้ชมก็คงได้รับได้รับทราบกันไปแล้วแล้วครับในสองกรณีกับเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของพ้นแห่งกรรมที่จะที่เกิดขึ้นนะครับครับเป็นเหมือนกับท่านประธานสภาทนายความท่านไปชัยยศปัญญาไวยนะครับอดีตสวภูเก็ตเราเนี่ยครับได้พูด
อ๋อเดี๋ยวผมฝากฝากงาน
พูดคุยกันทีนี้เราจะ ช่วงท้ายๆนะครับด้วยเวลานิดเดียวแหละไม่เป็นไรแต่ว่าคุยได้ยังคุยได้ก่อนครับ มีงานอะไรครับนี่ตอนนี้จะมีงานอะไร
ครับเอ่อตอนนี้ชมรมรามคำแหงจังหวัดภูเก็ตนะฮะเอ่อจะจัดงานเอ่อครบรอบวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะ
ครับ ครับ
ครบปีนี้ก็ครบรอบสี่สี่ปี
อืมอืม
นะฮะ เอ่อทางชมรมรามคำแหง <coughs> จังหวัดภูเก็ตก็จะจัดงานขึ้นในวันที่ ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ที่โรงแรมโรยัลภูเก็ตซิตี้นะครับ
ครับครับ
ซึ่งปีนี้ ประธานชมรมก็คือท่านอัยการบรรทูลทองตันเป็นประธานชมรมส่วนผมเป็นเลขาชมรมนะครับ
อ๋อครับครับ ครับ
ส่วนประธานจัดงานปีนี้ก็คือคุณสัจพลทองส้มนะครับเป็นประธานจัดงาน
ครับครับ ครับ
ก่อนถึงวันงานเราก็มีกิจกรรมหลายอย่างเช่นฟุตบอล
อืม อืม
กอล์ฟแล้วก็แบดมินตันส่วนรายละเอียดเดี๋ยวทางชมรมรามคำแหง
ครับ ครับ มาอีกทีนึง
ก็จะมาอีกทีนึงก็ฝาก
ครับครับ
ชาวสิงห์ทองทั้งหลายนะครับไปร่วมงานด้วยครับเมื่อทุกๆปีนะครับ
อืม แต่ว่ายุคนี้ยุคนี้สิ่งทองเขาเรียกว่าถ้าแรกภาษาแบบทาง
สิงห์ทองพังงาด
ปังงาดขึ้นแล้ว
ทีนี้รู้สึกปลัดกระทรวงหกคนนะครับ
กระสิ่งทอง
สิงห์ทองผู้ว่าจังหวัดภูเก็ตก็สิงห์ทองครับ
ผู้ว่าภูเก็ตกระสิ่งทอง ผู้บักซ่ารู้สึกไล่ทันนะพวกท่าสิ่งทองตอนนี้วนาซ่านนะ
สิงห์ทอง ครับก็สิงห์ทอง ครับ
กระสิ่งทอง
ก็เป็นความภูมิใจของชาวรามคำแหงนะครับก็ทุกๆปีเราก็ได้จัดงานขึ้นมาก็ปีนี้ก็รายได้ที่ได้จากการจัดงานนี้เราจะนำไปเป็นทุนการศึกษานักเรียนที่เรียนดีและก็มีความประพฤติเรียบร้อย
อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับครับผู้บังคับการตำรวจนคร
นะครับก็
ท่านวันชัยเอกพรพินิจกระสิ่งทองได้ไหมอ่าสิ่งทองนี่รุนนองจำได้รุนนองผม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ รองผู้บัญชาการอีกคนนึงก็ท่านชลิตแก้วยรัตน์ก็ขึ้นเป็น
สิ่งทอง
รองผู้บัญชาการตำรวจภาคแปดครับก็สิงห์ทองเหมือนกันครับ
ปากแปด ปังงาด <laughs> วันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมครับ
ยิบยิบหกพฤศจิกา
อ๋อยี่สิบหกครับ
นะครับเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น เป็นต้นไปครับงานงานเลี้ยงสังสรรค์
อืม กิจกรรมเป้าหมายปีนี้เราต้องการระดมรายได้ไปทำอะไรบ้าง
เอ่อไปเป็นทุนการศึกษานักเรียนเรียนดีและก็มีความประพฤติเรียบร้อย
อืม อืมอืม
ก็ทาง ประธานจัดงานก็บอกว่าปีนี้ต้องมีรายได้อย่างน้อยก็เส้นขึ้น
โอ้
<laughs> ก็ดีผมก็
ต้องได้แหละ ได้ได้ ดีดีดีนะครับ
<laughs> ก็ฝากด้วยนะครับพี่น้องสิงห์ทองทุกคน
ว่ากันไป แต่ว่าเดี๋ยวสักสักครั้งนึงก็เราจะได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนครับพบกันก่อนที่โรยัลซิตี้นะ
ครับ ใช่ครับ
บัตรบัตรเท่าไรครับ
บัตรคนละห้าร้อยบาทครับก็มีในงานก็มีชิงรางวัลทองคำด้วยนะครับห้างบัตรครับผมแล้วก็อาหารเครื่องดื่มฟรีทุกอย่าง
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อดีดีนะครับ ครับครับ
ก็ก็พบกับการประกวดธิดารามคำแหงแล้วก็
โอ้รอย
มีความบันเทิงมากมาย
ครับครับ
ฟรีหมดทุกอย่างนะฮะ
ครับครับอ่ะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับท่านมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมเชิญเลยครับ
ก็ฝากให้ เนื่องจาก เหตุการณ์การการ ในโลกโซเชียลในทุกวันนี้เห็นว่ามันน่ากลัวจริงๆแล้วก็ฝากพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับช่วย
ครับ
ให้ความรักความอบอุ่นให้ช่วยตรวจขั้นดูแลบุตรหลานของท่านนะครับ ให้ ให้ให้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะ ทำให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตหรือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเขาให้เกิดความอบอุ่นใจนะครับเพราะว่าต้องเราต้องยอมรับว่า
ครับ
เศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ซบเซาแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สร้างความ
ครับ
สงบเรียบร้อยไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามา แล้วมีความรู้สึกว่าเขามีความปลอดภัยสูงเนี้ยจะทำให้การท่องเที่ยวเรายิ่งยิ่งต่ำลงไปเพราะฉะนั้นเราช่วยกันนะครับช่วยกันสอดส่องดูแลกัน
อืม
เพื่อความสุข ของพี่น้องแล้วก็เพื่อความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับ ครับ
ฝากไปด้วยครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านมาครับ
ครับครับ
นี่คือท่านชัยยศปัญญาไวยนะครับท่านประธานสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตเป็นเลขาของชมรม ศิษย์เก่ารามคำแหงครับแล้วก็วันนี้ได้สาระมากมายนะครับ ได้สาระในเรื่องของข้อกฎหมายกรณีของการพกพาปืนนี่ครับและท่านยังไม่รู้ วันนี้ได้รู้ว่าถึงมีอนุญาตแล้วถ้าไม่มีอนุญาตพก ไปในที่สาธารณะก็พกไม่ได้ แล้วก็มีอนุญาตพกแล้วพกไปแล้วเนี่ยครับถ้าผิดที่ผิดทางกับผิดกฎหมายเหมือนกันล่ะซึ่งเหล่านี้คือเป็นสาระความรู้ที่ให้กับท่านกรอบกับเรื่องของแนวคิดในการที่จะช่วยกันครับถ้ามองจับเป็นประเด็นได้กับเรื่องของสถาบันการศึกษาก็มีช่วยช่วยเรื่องของสถาบันสังคมเราก็ต้องช่วยรวมกันที่สำคัญคือสถาบัน ของการศึกษาเนี่ยนะครับทำหรือว่าให้ นำแนวทางในอดีตมาในปัจจุบันได้บางคดีครับเรื่องของหน้าที่พลเมืองศีลธรรมหรือเรื่องของการสร้างคุณธรรมจริยธรรมในทั้งหมดนี้ก็น่าที่จะลดเพดานความตึงเครียดของปัญหาเยาวชนได้ไม่มากกันหน่อยครับนี่คือแนวคิดของท่านประธานสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตคุณชัยยศปัญญาไวยนะครับอดีตสวภูเก็ตด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วครับทั้งหมดนี้เราช่วยคิดรวมทำเฝ้าระวังสร้างสรรค์ท้องถิ่นแผ่นดินของเรา ให้มีความสุขและก็ให้มีเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนนะครับลากันไปตอนนี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
ไปไม้ไปไม้ ไปเที่ยวปักใต้ ไปแลนั่งลุง ไปแลโนลากินแกงไตปลา ไปกินสตอ ลองแล่ข้าวดำกินน้ำหมูดู ไปไม้